เปิดศึกต้นกล้ามวยไทยปะทะญี่ปุ่น 25 สิงหาคมนี้ ชาดาไทยเศรษฐ์รักษาการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยรวมกับสามารถมาลูลีมนายกสมาคมกีฬามวยไทยนานาชาติเตรียมจัดศึก AMC เยาวชนต้นกล้ามวยไทยปะทะญี่ปุ่นในวันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคมนี้ที่โรงเรียนวัดธาตุทางเพื่อเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ไทยและญี่ปุ่นเปิดให้เข้าชมฟรีโดยนายสามารถมาลูลีมนายกสมาคมกีฬามวยนานาชาติ AMC เปิดเผยว่าสมาคมเตรียมจัดศึก AMC เยาวชนต้นกล้ามวยไทยปะทะญี่ปุ่นโดยมีคณะนักมวยเยาวชนจากญี่ปุ่นดวลกำปั้นนักมวยเยาวชนต้นกล้าไทย 20 คู่ ทีมงานนักชกญี่ปุ่นนำทีมมาโดยเฮียชัยโตเกียว วันชัยตรีพัชรทิพย์ผู้บริหารสมาคมกีฬามวยไทยนานาชาติในญี่ปุ่น มรทาคายาซาโต้ตัวแทนของสมาคมกีฬามวยไทยนานาชาติในญี่ปุ่น และมรโยชิฮิสโฮริโคชิตัวแทนมวยสมัครเล่นสมาคมกีฬามวยไทยนานาชาติในญี่ปุ่นพร้อมด้วย 20 นักชกต้นกล้ามวยไทยญี่ปุ่น คู่มวยสำคัญมีดังนี้ไดกิลูกคลองตั้นพบเพชรร่ำรวยสิทธิ์หยาดฟ้า มานาโตทาจิมาพบเด็กเทพบ้านแบนชโด ไอราโนนากะพบน้องกิฟพอพลวัน มวยหญิง ซาร่ามิทูโบชิพบไอด้าลูกพ่อเสือ มวยหญิง พร้อมด้วยคู่มวยประกอบรายการอีก 15 คู่เปิดให้แฟนมวยเข้าชมฟรีในวันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคมนี้ที่โรงเรียนวัดธาตุทอง เอกมัย เริ่มชกเวลา 15 นาฬิกาโดยขณะนี้นักมวยทั้งหมดมาซ้อมที่ค่ายลูกคลองตั้นมีอดีตยอดมวยผุดผาดน้อยวรวุฒิ ดีเซนน้อยสอธนิกุล ปราบพิภพลูกคลองตั้น ลั่นกรุงเกียรติเกรียงไกรช่วยเทรนให้อย่างเต็มที่